สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาเทลีน พื้นห้องนะครับ หลังจากที่ปรับดินเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ จะทำการกวาดพื้นนะครับ กวาดพื้นให้ให้เรียบนะครับไม่ให้มีหินนะครับ แสงอาจจะจ้านะครับมองไม่เห็นนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับก็ปูผ้ายางนะครับปูผ้ายางแล้ว ใช้เหล็กนะครับ จะใช้เหล็กทำระดับ ปาดปูนนะครับ โดยจะเทหนาเสมอเอ่อเทหนาเท่าเหล็กนะครับเหล็ก เหล็กที่เอามาทำเป็นระดับเป็นเหล็กเอ่อหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ขนาด สองจุดห้า เซนนะครับจะเทลีนแค่ สองจุดห้า เซนนะครับ โดยเทให้ต่ำกว่า ระดับคานนะครับ หกจุดห้า เซนนะครับ หกจุดห้า เซนนั้นเหลือไว้ทำอะไรนะครับเหลือไว้เรียงอิฐบล็อกนะครับเหลือไว้เรียงอิฐบล็อก วันนี้จะลองเท คือทั้งหมดทั้งหมดมันประมาณสิบห้าโม่นะครับ วันคิดว่าจะเทคงไม่เสร็จนะครับจะเทประมาณสักหกโม่นะครับ เทคนเดียวหกโม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ช่างมาช่วยนะครับ วันนี้ก็ได้เตรียม เตรียมปูนหินทรายไว้ทั้งหมดชุดนี้ที่เตรียมไว้มี ทั้งหมดสี่โม่ด้วยกันนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเทแล้วก็ จะเทที ครั้งละชุดละสองโม่นะครับ ชุดละสองโม่แล้วก็ โม่หนึ่งก็สองโม่ได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็จะปาดปูน จะจะทำหน้าปูนก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเทอีกสองโม่ไล่ไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตอนเทจะมีปัญหาทับหน้าปูนที่ทำแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวก็ เราดูกันแล้วกันว่าจะทำยังไงนะครับ อืม ของเดิมอยู่ไหนเนาะนี่